วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการใช้ขลุบย่ำนาฟันหลอ ขนาดกลางเนี่ย ขนาดกลางนี่คือสองเมตรนะฮะมันมีทั้งหมดสามไซส์นะสามขนาด ขนาดเล็กเมตรห้าสิบ ขนาดกลางสองเมตรและขนาดใหญ่สองเมตรห้าสิบผมทำอยู่สามรุ่นเนี่ยนะครับ คราวนี้รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่อัปเกรดนะรุ่นล่าสุดนะว่างั้นเถอะนะ ใบหนา นะทุกอย่าง จะแข็งแรงหมดนะ มีอุปกรณ์เพิ่มเติมจากขลุบธรรมดานะ จะเห็นว่าขลุบของเราเนี่ยจมน้ำเนี่ยนี่ไม่ไม่เหมือนกับขลุบทั่วๆไปนะ หนึ่งจมน้ำ อันที่สองมี เหล็กครอบแกนเพลา เพื่อไม่ให้หญ้ายาวๆหรือฟางพันนะพันแกนเพลา อันที่สามก็คือมี ขอลากอุปกรณ์เหล็กลูกเทือกนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ ผมจะแนะนำว่าใหม่นะใหม่คือ แล้วใหม่ล่าสุดนะของ ขลุบย่ำนาฟันหลอตัวนี้ก็คือลูกหน้าจะฟันหลอใช่ไหมครับ ลูกหลังฟันเต็มนะอันนี้ลูกหน้าฟันหลอนี่คือหัวใจสำคัญของขลุบย่ำนาฟันหลอของผมเลย เหตุผลที่จะต้องทำให้ฟันหลอ ถ้าใครเคยใช้ขลุบคู่นะ แล้วลูกหน้ากับลูกหลังเนี่ย ใบเหมือนเท่ากันเนี่ย เวลาทำงานเนี่ย ดินเลนจะมาอูดลูกหน้ามากที่สุด นะ เพราะฉะนั้นด้วยหลักเนี้ยมันทำให้ลูกหน้าเนี่ยรับภาระหนัก นะลูกหลังเนี่ย มันจะวิ่งตามอย่างเดียวไม่ค่อยได้ทำงานเลยนะเพราะฉะนั้นผมจึงทำให้ลูกหน้าฟันหลอเพื่อให้งานเนี่ยเล็ดลอดไปให้ลูกหลังทำบ้างนะนี่คือแนวคิดหลักคิดของผมนะแล้วก็มันก็ได้ผลนะครับนะ พอเราย่ำนาเนี่ยอพอเป็นดินเลนปุ๊บเนี่ยเเราจะ เห็นว่าถ้ามันลูกมันเท่ากันนะไอ้ลูกหน้าเนี่ยทำงานหนักอยู่แล้วล่ะครับนะไอ้ลูกหลังไม่ได้ทำไอ้ลูกหลังนี่ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่เลยนะวิ่งตามย้อยๆๆอย่างเดียวเพราะนั้น การทำให้เป็นฟันหลอจะมีประสิทธิภาพในการทำงาน มากกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับผม ครับอ่าอันนี้คืออุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กลูกเทือกนะครับเอ่อยาวหกเมตรนะครับ ใช้ได้ทั้งนั่งขับและเดินตามแล้วก็ปราบนาได้ด้วยลูกเทือกได้ด้วยแล้วก็ปราบนาด้วยด้วย ที่ผมบอกว่ามีขอเอ่อลากของอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กลูกเทือกก็คือเอาห่วงนะห่วงอันนี้ไปคล้อง สองข้าง หลังจากเราย่ำนาเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายเราต้องจบที่อุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกครับผม ชุดนี้เป็นรุ่นอัปเกรด แป๊บหนา นะคลีบ ล่างกับคลีบบนเนี่ยอย่างละสี่นิ้ว แล้วก็โซ่ยาว เอ่อคือยาวได้ระระดับของรถเดินตามได้เลยนะเพราะนั้นเวลาไป ใช้กับรถเดินตามไม่ต้องไปต่อนะรุ่นนี้เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ เอ่อ ผม ผมผมทำขึ้นมา ด้วย ในวงเงินราคา ห้าพันห้าร้อย บาทครับรุ่นล่าสุดเนี่ยราคา ห้าพันห้าร้อย บาท แล้ว ต่อไป นะมันผมจะทำ สี่เมตรนะสี่เมตรอีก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 แบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมันจะมีสองแบบก็คือสี่เมตรกับหกเมตรนะหกเมตร ห้าพันห้าร้อย สี่เมตรอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับผมอ่าอุปกรณ์ option อะไรเหมือนกันทุกประการนะอ่าวิธีใช้ผมก็ได้นำเสนอไปแล้วว่าใช้อย่างไรนะโอเคนะครับผม ส่วน ขลุบย่ำนาฟันหลอชุดนี้สองเมตรเนี่ยขนาดกลางเนี่ยนะ ราคา อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หกพันห้าร้อย บาทครับผม นะก็ได้อย่างนี้ครบเลยนะไปถึงก็ใส่ท้ายรถไถแล้วก็ ย่ำได้เลยนะฮะย่ำได้เลย จะใช้ควบคู่กับอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกตัวนี้ครับจะมีไปครบเพราะว่า ถ้ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไปใช้อุปกรณ์ตัวอื่นมาร่วมด้วยเนี่ยมันจะไม่ไม่แมทกันนะมันจะไม่เข้ากันเพราะนั้นของเราเนี่ย ตั้งแต่เตรียมดินจน รูปเทือกเสร็จนะใช้อุปกรณ์ของเราครบถ้วนสมบูรณ์เลยครับผม ครับ วิธีติดตั้ง ไม่ยากเลยนะ รถทุกคันมันจะมีแขนกลางนะตัวนี้เป็นตัวปรับนะเนื่องจาก ขลุบ ย่ำนาฟันหลอของเราเนี่ยมันมีเป็นขลุบคู่นะเป็นขลุบคู่เพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยมันจะต้องให้สองทั้งสองลูกลูกหน้าลูกหลังเนี่ยต้องให้ทำงานพร้อมๆกัน นะไม่ใช่ว่าอีกลูกหนึ่งลูกใดลูกหนึ่งแขวนก็แสดงว่ามันก็ยังยังยังปรับไม่ไม่ได้นะยังยัง ยังใช้ไม่ได้นะก็เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเอ่อ ปรับ แขนกลางเนี่ยให้ลูกหน้าและลูกหลังเสมอกัน เสมอกันอย่างไรครับขณะทำงานเนี่ยมันต้องหมุนไปพร้อมๆกัน นะลูกหน้าก็หมุนลูกหลังก็หมุนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ทั้งสอง ลูกเนี้ย ไม่มีลูกใดลูกหนึ่ง ไม่ได้ทำงานเลยต้องทำงานเหมือนเหมือนกันนะต่างกันอยู่ที่ฟันหลอกับฟันเต็มเท่านั้นเองครับ ครับเรามาดูวิธีการทำงานจริงๆนะเราจะเห็นว่าลูกหน้ากับลูกหลังเนี่ยมันจะหมุนพร้อมๆกันนะการปรับอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะ การปรับให้ลูกหน้าและลูกหลังทำงานพร้อมๆกันนะครับ ครับหลังหลังจากเราย่ำเสร็จแล้วอ่าสมมุติเราเราย่ำนาเสร็จแล้วนะ สุดท้ายเนี่ย เราก็เอาขอเกี่ยวของอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกเนี้ย อ่านะเอาไปเกี่ยวที่ ที่ หูขอลากทั้งสองข้างนี่นะฮะ แล้ว ทำการลูบเทือก นะลูบเทือกโดยใช้อุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกชุดนี้ รอบเดียวเรียบกริบครับผมนะอันนี้ท้าพิสูจน์ได้เลยนะผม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 ท้าได้เลยว่าอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกของผมชุดนี้ มีประสิทธิภาพเหนืออื่นใดนะ ลูบเทือกได้ปราบนาได้ครับผม อ่าแล้วก็มาดูอีก อันหนึ่งก็คือเรื่องการการเอาขลุบย่ำนา ฟันหลอเนี่ยไปย่ำฟางย่ำได้ไหมย่ำได้ครับ วิธีการใช้นะครับขลุบย่ำนาฟันหลอเอาไปย่ำฟางเนี่ย เราจะต้องมีถังหยดจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งถัง ครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธี ใช้งาน ขลุบย่ำนาฟันหลอเอาไป ใช้ย่ำฟางครับผม ครับอ่านี่รูปโฉมของขลุบย่ำนาฟันหลอเอาไปย่ำฟางครับผม โดยเราเพิ่มถังหยดน้ำหมักจุลินทรีย์ มาเพิ่มขึ้นนะ ขนาดหกสิบลิตรนะครับ ถังหยดน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ย ผมทำขายอยู่ที่หกสิบลิตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าสามสิบลิตรราคา หนึ่งพันสองร้อย แล้วแต่สะดวก ในการใช้งานนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาขลุบย่ำนาไปย่ำฟางเนี่ย อันแรกเลย คือ ต้องย่ำฟางให้จมน้ำ การที่จะหมักต้องมีน้ำนะนี่ข้อสำคัญมากนะ ถ้าไม่มีน้ำไม่ได้ผลครับนะไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ตัวไหนก็ช่างนะ การหมักต้องมีน้ำนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ฟางยุ่ยง่ายหรือเปื่อย ก็โดยการ ย่ำฟางให้จมน้ำและหยดจุลินทรีย์ลงไป คราวนี้ไอ้ไอ้ตัวที่จะทำให้ไอ้ฟาง เปื่อยฟางเน่าฟางยุ่ยเนี่ยมีอยู่สองตัวครับของผมผมจะขอแนะนำตัวแรกก็คือ ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางนะ กรณีนี้ มันจะทำให้ฟางเปื่อยฟางยุ่ยอย่างเดียวนะก็คือ หลังจากเราย่ำไปแล้วหมัก สามถึงห้า วันเนี่ย ไถได้สบายเหมือนกับไม่มีฟางเลยนะนี่คือผมผมแนะนำนะครับนะนี่ เอ่อจุหัวเชื้อจุลินทรีย์จุลินทรีย์หมักฟางเนี่ย หมักฟางให้เปื่อยให้ยุ่ยอย่างเดียวนะ อีกอันหนึ่งครับเนี่ยตัวสำคัญคือสารปรับปรุงดินเอาไปหมักฟาง นะ ตัวนี้นะครับ นอกจากจะหมักฟางให้เปื่อยให้ยุ่ยให้ยุ่ยได้แล้วเนี่ย ยังมีประสิทธิภาพทำให้ เมล็ด หญ้านะโดยเฉพาะหญ้าพุ่มพวงเนี่ยนะ ลดลงเยอะเลย ข้าวดีดลดลงเยอะเลยนะ โดยการที่เราใช้สารปรับปรุงดิน ถ้าใช้สารปรับปรุงดินหมักนะ ผมให้ใช้หมักสิบวัน นะ ย่ำฟางให้จมน้ำแล้วเอาสารปรับปรุงดินหมักสิบวัน แล้ว ทำการเตรียมดิน จะไถหรือปั่นได้เลยนะครับผมนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผม ให้ ข้อแนะนำในการใช้ถังหยดจุลินทรีย์นะครับผม ครับเเพราะฉะนั้น ในเมื่อเรา รู้วิธีเอาขลุบย่ำนาไปย่ำฟางได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้อง เอาขลุบย่ำฟางไปใช้ก็ได้นะเพราะขลุบย่ำฟางเนี่ย มันมันจะ ขุดดินขึ้นมากลบฟางแล้วก็หยด น้ำหมักจุลินทรีย์ลงไปพร้อมๆกัน นะก็ ทำงานหรือประสิทธิภาพในการทำงานมันจะครอบคลุมโดยที่ไม่ต้องเอา ผานหรือตัวปั่นไปปั่นนะแต่ถ้าขลุบย่ำนาเนี่ยต้องเอาอุปกรณ์ตัวอื่นมาร่วมด้วย นะแต่ถ้าขลุบย่ำฟางเนี่ยไม่ต้องเลยนะฮะแต่มันก็มีข้อจำกัดนะครับว่าขลุบย่ำฟางน่ะจะใช้ได้ผลดีต่อเมื่อหน้าดินอ่อน บางที่หน้าดินแข็งผมแนะนำให้ใช้ขลุบย่ำนาไปย่ำครับนะขลุบย่ำนาไปย่ำแล้วก็จะไถหรือจะปั่นก็ได้เลยนะ คือการจัดการฟางเนี่ย ถ้าไม่มีการหมักหรือไปหมักน้ำเปล่าเนี่ยไม่ได้ผลแล้วครับนะแต่ถ้าหมัก ด้วยจุลินทรีย์เนี่ยสามวันเท่านั้นนะครับฟางเน่าหมดเลยอ่ะเชื่อไม่เชื่อท่านลองสิครับเพราะผมทดลองมาหลายครั้งแล้วจนสามารถสรุปผล ที่ ที่ที่ได้ประสิทธิภาพเนี่ย ว่าใช้ จุลินทรีย์หมักเนี่ยสามวันพอนะแต่ถ้าไปใช้สารปรับปรุงดินเนี่ยถ้าจะไปจัดการเรื่องข้าวดีดด้วยเมล็ดหญ้าให้มันเน่าด้วย ต้องใช้สิบวันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสารสองตัวเนี่ยไอไอไอน้ำหมักสองตัวเนี่ย ใช้ประสิทธิภาพที่ต่างกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแช่จุลินทรีย์หมักฟาง สามวัน เน่าแต่จะ เน่าเฉพาะ ฟางนะครับเมล็ด ข้าวดีดไม่ได้ผลครับอ่าไม่เน่านะครับผม สำหรับขลุบย่ำนาฟันหลอชุดนี้นะครับรวมทั้งอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กลูกเทือกยาวหกเมตรเนี่ย อ่าเป็นออเดอร์ที่สี่ ของคุณวัชรพงษ์อาจธัญกิจ หรือครูต้านะครับผมเอ่ออยู่ หมู่สี่ตำบลหนองไผ่แบนอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ ก็ ผมจะจัดส่งไปให้ครูต้าวันพรุ่งนี้นะครับนะก็ได้เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันครับ ที่บ้านครูต้าครับผม ครับผมตอนนี้ผมมาถึงบ้านครูต้าใช่ไหมฮะบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะด้วยอุปกรณ์ชุด ขลุบย่ำนาฟันหลอนะครับทั้งชุดเลยเดี๋ยววันนี้จะเอามาลงที่นี่นะมาถึงเรียบร้อยแล้วนะก็โอเคนะครับนี่ นี่คือครูต้านะครับเป็นผู้ที่สั่งออเดอร์ที่สี่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นผลงานในย่านนี้นะเอาขลุบย่ำนา มาใช้นะครับขลุบย่ำนาตัวนี้ย่ำฟางได้ด้วยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าย่ำอย่างไรครับผม ครับตอนนี้ผมมาถึงบ้านหมู่สี่นะบ้านวังสถิตวังสถิตอะไรเนี่ยแล้วก็ตำบลหนองไผ่แบนนะอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี มาถึงบ้านครูต้าแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะ คนนี้คือคุณพ่อครูต้าใช่ป่ะโอเคสวัสดีครับผม ได้เอาลงเรียบร้อยแล้วนะนี่ขลุบย่ำนาฟันหลอนะใหม่ล่าสุดครับผม มีถังหยดจุลินทรีย์ด้วยเอาไว้ย่ำฟางนะครับก็ใช้ให้ถูกวิธีนะครับประโยชน์มหาศาลครับผม โอเคครับก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะก็เดี๋ยวคงไวๆก็คงได้ไปแสดงโชว์ผลงานนะครับผมครับเอาขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม